อ่าสวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel SumzGamer กันอีกครั้งหนึ่งนะครับผมอ่าวันนี้นะครับผมจะพาไปดูกิจกรรมใหม่ที่เพิ่งอัปเดตเข้ามานะครับนั่นก็คือกิจกรรม Tourney นั่นเองหรือที่ผมเรียกว่ากิจกรรมการโหวตกองอวยนะครับผมวิธีการเข้ากิจกรรมนะครับก็คือปุ่มนี้ปุ่ม Tourney อ่าเข้ามาแล้วนะครับมันก็จะมีเมนูทั้งหมดสามเมนูหลักๆนะครับ เดี๋ยวเราพาเดี๋ยวผมพาไปดูเมนูแรกกันก่อนเมนูแรกนะครับก็คือเมนูด่านกิจกรรมใหม่นั่นเอง อ่านี่นะครับพอเข้ามาแล้วก็จะมีหน้าตาประมาณนี้อันนี้ผมเล่นด่านกิจกรรมไปหมดแล้วนะครับก็ได้สามดาวหมดแล้วเนาะ สิ่งแรกที่ต้องรู้เกี่ยวกับกิจกรรมนี้นะครับก่อนอื่นเดี๋ยวผมจะขอพูดถึงในส่วนของตัวละครโบนัสก่อนละกัน ตัวละครโบนัสของกิจกรรมนี้เนี่ยจะมีทั้งหมดสามตัวนะครับก็คือบลุ๊กหมิงกับฟีบี้นะครับผมในตอนนี้เนี่ย ตู้ banner จะมาแค่บลุกนะครับผมสัปดาห์แรกแล้วสัปดาห์ถัดไปเนี่ยก็จะเป็นหมิงนะครับผม ตัวละครโบนัสเนี่ยให้อะไรบ้าง ก็สำหรับตัวละครโบนัสนะครับก็จะได้ damage เพิ่มขึ้น สามร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ได้ต้านทาน damage เพิ่มขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม แล้วที่สำคัญอีกอย่างคือ ถ้ามีตัวละครโบนัสพวกนี้ในทีมนะครับจะให้ของรางวัลอีเวนต์เพิ่มสองชิ้นนะครับผมเมื่อกำจัดบอสได้ต่อมานะครับด่านกิจกรรมด่านกิจกรรมพวกนี้นะครับก็จะใช้ Energy แยกกันกับตัว Energy ปกตินะครับสำหรับใครที่เคยเล่นอีเวนต์ฮาโลวีนมาก่อนก็น่าจะคุ้นหน้าคุ้นตากันดีเนาะคิดซะว่าเหมือนฟักทองในอีเวนต์ฮาโลวีนละกันนะครับ ตัวด่านกิจกรรมเนี่ยจะใช้ อ่าเป็น ตัว Energy อันนี้นะครับด้านซ้ายบนก็คือเจ้ากังฟูนูเดิลนะครับก๋วยเตี๋ยวกังฟูนั่นเองวิธีการได้ก๋วยเตี๋ยวกังฟูนะครับก็จะมีสองวิธีหลักๆก็คือ รอ regen ขึ้นมาเองโดยอัตโนมัติหรือว่าไปเคลียร์ด่านเนื้อเรื่องด่านพวก collab ข้างนอกหรือว่าด่านรายวันข้างนอกนะครับจะมีโอกาสได้เจ้าอ่าบะหมี่กังฟูตรงนี้ด้วยเอามาลงด่านกิจกรรมนะครับผม อ่าสำหรับตอนนี้กิจกรรมนะครับก็ยังเปิดอยู่แค่ด่านแรกนะครับผมก็คือ chapter แรกไออีกบทหนึ่งเนี่ยมันยังไม่เปิดนะครับอีกบทหนึ่งจะเปิดวันที่ยี่สิบห้านะครับผมเดี๋ยวต่อมาเรามาดูในส่วนของอ่า quest กิจกรรมกันบ้างนะครับตัว quest กิจกรรมเนี่ยมีอะไรกันบ้าง อันนี้ตัว Daily Quest ของในส่วนของกิจกรรมนะครับก็ถ้าใครเคยเล่นกิจกรรมฮาโลวีนเนี่ยก็จะคุ้นหน้าคุ้นตากันดีเพราะมันเป็น quest เดียวกันเลยนะครับผมส่วนอีกแท็บหนึ่งนะครับก็จะเป็นในส่วนของ Achievement นะครับผมตัว Achievement เนี่ยก็จะดูจากไอยอดน้ำชา Martial Tea ที่เราเก็บสะสมมาจากในพวกด่านกิจกรรมนะครับ สิ่งที่เป็นของรางวัลที่น่าสนใจก็คือตัว นี้นะครับผง ผงที่เอาไปอัปเกรดตัวละครเนี่ยเอาไปปลดดาวตัวละครนะครับให้แปดร้อยแปดสิบแปดผงนะครับผมตอน สามพันห้าร้อย น้ำชา ส่วนอีกอันนะครับก็คือพอเก็บครบหมื่นน้ำชานะครับก็จะมี อ่าให้ผงอีก แปดร้อยแปดสิบแปด อันนั่นเอง ก็เก็บให้ครบนะครับผม ตัวไฮไลท์อีกอย่างนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของอ่า skin เฮอร์ซี่นะครับ ถ้าเกิดเราเก็บแต้มครบ หมื่นแปดพัน แล้วเนี่ย ก็จะได้ skin เฮอร์ซี่มาใช้กันฟรีๆเนาะ ต่อมาเราไปดูในอีเวนต์หลักนะครับผม ก็คือการเป็นกองอวยที่ดีนะครับ อ่าเรากดที่ตรงนี้นะครับ Contest of Strength นะครับ อ่า Contest of Strength นะครับ อันนี้เดี๋ยวผมจะพาไปดูทีละส่วนละกันเนาะ อ่า และนี่ก็เป็นหน้าต่างคู่ทั้งหมดนะครับ ที่มีในกิจกรรมนี้ก็ในแต่ละวันคู่แต่ละคู่ก็จะสู้ไม่เหมือนกันนะครับผม อย่างวันนี้เนี่ยเป็นคู่ของบุ๊กกับลิเอะนะครับ เราก็กดเข้ามาดูได้ของรางวัลของวันนี้เป็นอะไรนะครับผม ก็ที่น่าสนใจก็คือเศษอันนี้นะครับ Golden อ่า Go Partner Stone นะครับ อันนี้ก็คือเก็บสะสมครบ หกสิบ อันเนี่ย จะสามารถสุ่ม เอส เอส อาร์ ได้ตัวหนึ่งนะครับ แล้วก็มีเพชร แล้วก็มีกล่องสุ่มอุปกรณ์ เอส เอส อาร์ หนึ่ง ชิ้นนะครับผม เดี๋ยวผมจะพูดในส่วนของวิธีการได้ของรางวัลตรงนี้อีกทีหนึ่งนะครับ ของรางวัลเนี่ยมันจะเปลี่ยนอีกทีนะครับ คือวันสุดท้ายนะครับ คือวันที่หนึ่งธันวา วันที่หนึ่งธันวาเนี่ยของรางวัลที่น่าสนใจก็คือมีกรอบ อ่า มีกรอบตรงนี้ให้นะครับ กรอบตรงนี้เนี่ยจะให้เฉพาะคนที่อันดับ หนึ่งพัน ถึง สองพัน เท่านั้นนะครับ ไม่ว่าจะโหวตแพ้หรือชนะก็ตาม เดี๋ยวผมจะพาไปดูวิธีการโหวตตัวละครนะครับ วิธีการโหวตเนี่ยมันก็จะเข้าไปกดที่ปุ่มตรงนี้นะครับ ก็เลือกก่อนว่าเราอยากโหวตใคร อ่ะ เดี๋ยวเราโหวตบุ๊กกันละกันนะครับ ก็กดเข้าไปปุ๊บ
後ろに隠しているのは何かのサプライズですか？
อ่า พอเข้ามาแล้วนะครับ ตัวบลุกเนี่ยก็จะมีหน้าต่างประมาณนี้นะครับ ก็จะบอกอยู่ว่าตอนนี้บลุกมีคนโหวตไปแล้วกี่แสนแต้มกี่ล้านแต้มนะครับ ด้านล่างตรงนี้ก็จะเป็น guild buff นะครับ guild buff ตรงนี้คืออะไรก็คือมันจะเป็นโบนัสนะครับของเวลาคนโหวตในกิลเนี่ยจะได้แต้มเพิ่มพิเศษนะครับผม ส่วนวิธีการได้ guild buff นะครับ เดี๋ยวผมจะบอกให้ทราบอีกทีหนึ่งละกัน แต่เราเรามาดูในส่วนของวิธีการโหวตกันก่อนนะครับ ด้านล่างเนี่ยก็จะมีไอเทมที่เราใช้โหวตนะครับผม อันแรกนะครับก็จะได้ร้อยแต้ม ส่วนอันที่สองนะครับก็จะได้สามร้อยแต้ม ส่วนอันที่สามนะครับก็โสมเนี่ยมันจะได้ หนึ่งพันสองร้อย แต้มนะครับ แล้วก็ได้โบนัสของกิลเพิ่ม สองเปอร์เซ็นต์ โบนัสของกิลเนี่ยมันจะสามารถสะสมได้สูงสุด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อกิลนะครับผม แล้วก็ตัวโบนัสเนี่ยมันจะ reset หลังจากที่เปลี่ยนคู่แล้วนะครับ ก็คือมันจะอยู่แค่วันเดียวนั่นแหละ พอมันเปลี่ยนคู่แล้วตัวโบนัสก็จะต้องสะสมใหม่นะครับอ่ะส่วนอันสุดท้ายนะครับก็คือบัวหิมะ บัวหิมะเนี่ยจะให้ สองพันห้าร้อย แต้มนะครับ วิธีการได้บัวหิมะเนี่ยก็กดเข้าไปนะครับ เราต้องไปซื้อในร้านนะครับผมอ่าถ้าเรากดไปปุ๊บอ่ามันก็จะพามาที่ร้านนะครับ
いらっしゃいませ。
มันก็คืออยู่ร้านนี้ Limited Shop นะครับผม เราสามารถซื้อบัวหิมะได้แค่ ห้าสิบ อันเท่านั้นนะครับ ตลอดกิจกรรมเนาะ ก็
特別なキャンペーンですわ。
อันละร้อยแปดสิบแปดเพชรนะครับซื้อครบห้าสิบ
見逃さないでくださいね。
อันก็จะอยู่ที่ อ่า เก้าพันสี่ร้อย เพชรนะครับผม อันนี้เนี่ยจะเหมาะสำหรับใครที่อยากลองไต่แข่ง ranking ให้ติด top สามดูนะครับผม ก็ใครที่มีกำลังเติมหรือใครที่อยากอวยตัวละครมากๆนะครับ ผมแนะนำว่าก็ลองเติมดูละกันเนาะ เอาบัวหิมะเนี่ย เอาไปเปย์ให้กับตัวละครที่ตัวเองอวยเนาะ แต่เทคนิคเล็กๆอีกอันนะครับ ก่อนที่จะเปย์ด้วยบัวหิมะเนี่ย ผมแนะนำนะครับให้เรา บริจาค โสมเนี่ยจน guild buff มันขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก่อนนะครับ แล้วค่อยเอาบัวหิมะไปใส่ เพื่อที่จะได้ประสิทธิภาพสูงสุดก็คือได้โบนัสจากบัวหิมะเนี่ยเพิ่มอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม อ่า ในส่วนของ ranking ตรงนี้นะครับ พอเราบริจาคไปแล้วเนี่ย เราก็จะได้แต้มมา แล้วแต้มเนี่ยมันจะเอาไปจัดอันดับอีกทีนึง ฝั่งซ้ายนะครับ ฝั่งซ้ายเนี่ยก็คือเป็นของรางวัลสำหรับผลโหวตของตัวละครที่ชนะนะครับ ฝั่งขวาก็จะเป็นผลโหวตของตัวละครที่แพ้นะครับผม ถ้าสมมุติอย่างวันนี้เนี่ยบลุกชนะนะครับบลุกชนะเนี่ย คนที่ได้อันดับ top สาม อ่าเราดูอันดับตรงนี้นะครับ คนที่ได้อันดับ top สามของบลุกเนี่ยก็จะได้ของรางวัลตามนี้นะครับผมอ่าส่วนคนที่โหวตได้ top สามของลิเอะเนี่ยแล้วลิเอะแพ้นะครับผมก็จะได้ของรางวัลฝั่งขวาตามนี้นะครับ ของรางวัลก็จะน้อยกว่าพอสมควรเลยนะครับผม แต่ว่าก็ อย่างที่เห็นนะครับคือแต้มแข่งขันมันจะค่อนข้างต่างกันพอสมควร อันนี้อันดับหนึ่งแค่ สี่หมื่นห้าพัน แต้มนะครับ เทียบกับอันนี้เนี่ย หนึ่งแสนสี่หมื่นห้าพัน แต้มนะครับ เรียกได้ว่าถ้าคุณไม่ซื้อบัวหิมะมาเปย์ให้กับตัวละครนะครับ ก็แทบจะไม่มีทางเลยที่คุณจะได้ติดอันดับ top สาม นั่นเองนะครับผม อ่าแถมกันอีกอย่างหนึ่งก่อนจะจากกันนะครับ ตอนนี้เนี่ยตัว skin ที่เพิ่มเข้ามาก็จะมี skin ของฟีบี้นะครับที่สามารถซื้อได้ในร้านค้าตอนนี้ ตัว skin ฟีบี้เนี่ยจะอยู่แค่สัปดาห์เดียวนะครับผม อ่าเดี๋ยวผมพาไปดูนะครับ อ่านี่นะครับเข้ามาใน shop แล้วก็ในหมวด
いらっしゃいませ。
skin นะครับ ตัวฟีบี้เนี่ยจะอยู่แค่สัปดาห์เดียวนะครับผม พอหมดสัปดาห์นี้แล้วเนี่ยคิดว่าสัปดาห์ถัดไปนะครับ จะเป็น skin ของน้องหมิงนะครับ ก็คือ skin อันนี้นะครับ skin ชุดแดงเนี่ยก็จะมาพร้อมตู้ banner ของน้องหมิงนะครับ ก็ใครที่รอน้องหมิงอยู่ก็เก็บเงินเก็บ บัตรรอกดได้เลยนะครับ เพราะตอนนี้ยังเป็น skin ของฟีบี้อยู่นะครับ แต่ถ้าใครอวยน้องฟีบี้ก็จัดได้เลยนะครับ รีบซื้อก่อนที่น้องจะหายไปจากร้านนะครับผม ส่วน skin ของเฮอร์ซี่ก็อย่างที่บอกไปนะครับ ได้จาก quest นั่นเองนะครับ เอาละครับ และนี่ก็เป็นทั้งหมดเกี่ยวกับรายละเอียด tourney นะครับผม อย่าลืมกดไลค์และ Subscribe ให้ด้วยนะครับ วันนี้ผม SumzGamer ขอลาทุกท่านไปก่อน แล้วเจอกันใหม่คราวหน้า สวัสดีครับ